กับผมนิยมช่างพินิจ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทย ครับ ท่านประธานในมาตรา 14 ว่าด้วยถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งตั้งไว้แสนกว่าล้าน ผมปรับลด 2% ก็เป็นเงินประมาณ 2,200 กว่าล้าน สิ่งที่ผมปรับนี่ไม่ใช่มากครับ แต่ผมอยากจะสะท้อนนะครับ ว่าไอ้ส่วนที่ 2,000 กว่าล้านเนี่ยส่วนที่เป็นไขมันจริงๆอะที่มันไม่ตอบโจทย์ ให้กับพี่น้องโดยเฉพาะภาคการเกษตร มันมีหลากหลายครับ ปัญหานี่เยอะมากเลยเฉพาะภาคการเกษตร แล้วผมก็หวังไปอย่างยิ่งว่า ตลอดระยะเวลา7 ปี 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมหวังว่า กระทรวงเกษตร จะมีการพัฒนาโดยใช้งบประมาณ ผมว่าหลายแสนล้าน เอามาให้ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกร แต่เปล่าเลยครับ 2,000 กว่าล้านนี้ผมอยากให้ตัดออกมาแล้วเนี่ยเอาไว้ที่กระทรวงเกษตรนะครับ เอาไปศึกษาจริงๆจังๆสิครับ วิจัย แบบบูรณาการเลยครับว่า ความต้องการที่แท้จริง ของพี่น้องภาคการเกษตรนี่คืออะไร แล้วอะไรคือปัญหา บอกกันง่ายๆนะครับวันนี้ว่าเราจะแข่งขันกับเวียดนามแข่งขันเราไปดูเขาจุดแข็งก็คืออะไร มันมีไม่ยากเลยครับ ในหลักของตรรกะง่ายๆหนึ่ง ต้นทุน ในการผลิตมันก็มีเรื่องของน้ำ นั่นคือปัจจัยสำคัญเลยครับน้ำมันคือหลักเลยครับของภาคการเกษตรนะไม่ว่าข้าวข้าวโพดอะไรทุกอย่าง ก็คือน้ำ ทำไมเราไม่แก้ปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ผมเสียดายปี54ครับ ปีที่น้ำท่วม ตอนนั้นสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ ที่จะแก้ปัญหาน้ำแบบบูรณาการ โดยใช้เงินเม็ดเงินแค่300,000 กว่าล้านนะครับ ผมไม่ได้หวังว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ ผมหวังว่าจะแก้ปัญหาภัยแล้ง แก้ปัญหาน้ำแบบบูรณาการ จะเห็นได้ครับยกตัวอย่างเอาอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก เป็นโมเดลในการที่จะแก้ปัญหา แก้ปัญหายังไงครับ ก็คือว่าพอปี54เนี่ยผมต้องขอชื่นชมระบบชลประทานในช่วงนั้นนะครับ ขุดอ่างน้ำไปว่าจะเป็นบึงตะเค็งบึงละบานะครับ แต่เขาเอาระดับน้ำของปี54ครับ มาเป็นตัวชี้วัด แต่หลังจากปี54มันน้ำมันไม่ใช่เยอะครับ น้ำมันก็ไม่ไหลเข้าคลองเล็กคลองซอยคลอง แบบระบบก้างปลามันก็ไม่ไปนะครับเพราะการแก้จึงต้องแก้ที่เขื่อน อาจจะกั้นเป็นช่วงๆ เพื่อที่จะดันน้ำเนี่ย เข้าไปกักเก็บในบึงเล็กๆในบึงตะเค็งบึงละมาและบึงอีกหลายบึงครับโดยใช้ บูรณาการแบบ บริหารแบบธรรมชาติ ไปต่อยอดแค่นั้นเองครับ ไปร่วมกับกรมองค์ปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างนี้เป็นต้น แล้วต่อมาครับนั่นคือเรื่องน้ำนะครับถ้าบารกรรมทำเสร็จนะครับผมหวังว่าจะเป็นโมเดลให้กับพื้นที่ต่างๆเสียดายจริงๆครับเพียงใช้เม็ดเงินแค่300,000 กว่าล้านทั้งประเทศนะครับ เอาละครับ 2,000 กว่าล้านเนี่ย เอาไปศึกษาได้ดีครับ ต้นทุนคืออะไรครับ ปุ๋ย น้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับถ้าแหล่งน้ำเราแก้แหล่งน้ำได้น้ำมันเราก็ไม่ต้อง ไป support ราคาน้ำมันขึ้นน้ำมันแพงเราก็ยังไม่ซีเรียสเพราะเรามีน้ำแล้ว นะครับแต่ปัญหาเรื่องปุ๋ยครับ เมื่อก่อนนี้ความฝันนะครับของพรรคเพื่อไทยหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงงานนะครับ ปุ๋ยมันวันนี้มันก็ยังไม่มีเห็นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มันเรื่องของอดีต แต่ปัจจุบันนี้จะนำไปสู่ถึงอนาคต วันนี้ราคาข้าวเป็นไงครับ เราก็มาอ้างว่าถ้าเกิดจะขายสัก 5,000 6,000 มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับถ้าต้นทุนอยู่ที่1,000 กว่าบาท ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับแต่นี่ต้นทุน 5-6 พัน เขาบอกผมว่าไงนะท่านประธานครับ ขายข้าวนะครับ20 เกวียน30 เกวียน30 ตันเนี่ยนะครับ หักลบกบหนี้นะครับค่าแรงขั้นต่ำดีกว่า300 บาท นี่ค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทก็จะอยู่ทำไมอ่ะ งั้นก็ต้องขายที่ขายไร่ขายนา แล้วจะมาทำงานเป็นอาชีพ กรรมกร กรรมกรก็ตกงานอีกครับ วันนี้หนี้สินของธกส.ท่านลองไปดูนะครับ ผมก็ยังพอรับได้นะหนี้ธกส.ตอนนี้ไปถึงหนี้นอกระบบแล้วครับ วันนี้ผมรับโทรศัพท์ก็มีแต่เรื่องขายไร่ขายนาแล้วครับ เมื่อก่อนสมัยปี54ปี54นะครับท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ข้าวนี่นะครับ ที่รับจำนำสมัยนั้นนโยบายผมจะไม่โทษนโยบายผมเคารพในความการตัดสินใจนะครับของรัฐบาล ว่าอันไหนมันดีอันไหนไม่ดีผมไม่มาพูดตรงนี้นะครับแต่ที่สิ่งที่ผมอยากจะพูดว่า ตอนนั้นนะครับไม่มีใครขายที่ครับขายนานะครับไร่ละ300,000ไม่มีใครขายครับ แต่ที่รู้ไหมครับไม่ถึงแสนครับ 5-6 หมื่นนะครับขายไปน้ำตาย้อยไปน้ำตาร่วงไปนะเพราะเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษแต่เขาก็จำเป็นต้องขายครับ เพราะว่าตัดไฟต่อต้นลมหรือก็จะไม่เหลืออะไรเลย นี่เพราะนั้นเองเงิน 2,000 กว่าล้านไม่ใช่เยอะเลยครับถ้าเราจะไปศึกษาจริงๆอ่ะแล้วนำไปแก้ปัญหาจริงๆอ่ะผมฝาก และการวิธีการแก้นะครับท่านประธาน เราอยากแก้จากบนลงมาสิครับฐานมันเป็นงี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย8 ล้าน 9 ล้านครัวเรือนเนี่ยให้เขาคิดเองครับ คิดขึ้นมาจากล่างขึ้นมาบนว่าเขาต้องการอะไร ไปนั่งบูรณาการกันครับ แก้ทีละอย่างต้นทุน แล้วก็ปลายทาง กรมการข้าวครับ ต้องคิดให้หนักครับวันนี้ตลาดโลกเนี่ยเขาต้องการอะไรอ่ะเขาต้องการข้าวชนิดไหน ต้องคิดให้ทันครับ คุณภาพเป็นไง ปริมาณต่อการผลิตต่อไร่ต่อถังเป็นไงต้องคิดให้ละเอียดแล้วเพื่อเราจะสู้ในเวทีโลกได้มันมีสองอย่างนะครับ คือราคาที่ปลายทาง กับต้นทุนการผลิตมันง่ายนิดเดียวเองครับถ้าผมมองอย่าง ในฐานะที่ผมต้องพูดอย่างนี้ ผมอยากเอาเงิน 2,000 กว่าล้านเนี่ย ไปศึกษาและทำวิจัยจริงๆแก้ปัญหาแบบบูรณาการจริงๆกระทรวงพาณิชย์ก็ดีครับ วันนี้ทูตพาณิชย์ เขาต้องการอะไรอ่ะ เขาต้องการข้าวชนิดไหนอ่ะ ผมเสียดายภูมิประเทศของประเทศไทยจริงๆครับ เกิดมาแล้วเสียดายภูมิประเทศอ่ะ 7-8 ปีที่ผ่านมานี่มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยครับแล้วผมสงสารพี่น้องเกษตรกรที่จะต้องขายไร่ขายนาไปหมด แล้วจะมาพึ่งอุตสาหกรรมไปไม่ไหวครับ วันนี้ปัญหาวิกฤตโควิดผมจะพูดเลยว่าสิ่งที่อยู่ได้ คือภาคการเกษตรนะครับ แต่ภาคการเกษตรก็จะตายหมด ก็คงฝากประเด็นไว้ครับเงิน 2,000 ล้านที่ผมตัดเนี่ยเอาไปศึกษาจริงๆจังๆแล้วครับมันไม่เยอะครับ ครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ